สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้องสื่อครูแอนนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาสอนทำแคปชั่นนะคะ โดยใช้เว็บ canva.com ค่ะ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์ canva.com นะคะ พิมพ์เข้าไปใน Google เลยค่ะ .canva.com ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำแคปชั่นที่มีลักษณะเหมือน Instagram Post นะคะ ก็พิมพ์คำว่า Instagram Post นะคะ ก็จะเป็นไซส์อยู่ที่ 1080 คูณ 1080 พิกเซลนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเลือกเทมเพลตที่เราอยากได้ค่ะ วันนี้เราจะเลือกเป็นธีมสีชมพูนะคะ ให้เข้ากับ เว็บไซต์ของเรานะคะ แล้วก็เลือกมาสักหนึ่งตัวอย่างค่ะ ค่ะในนี้ก็จะมีรูปให้เรา สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วก็ตรงที่เป็นข้อความเราก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะพิมพ์ข้อความเข้าไปนะคะ อันนี้เราจะไม่เอารูปนะคะ เราก็จะทำการ delete รูปภาพออกไปเลยค่ะ ค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะสามารถจัดตำแหน่งนะคะ แล้วก็เพิ่มขนาดหรือว่าเพิ่มความหนาของข้อความได้นะคะ
นี่แหละ
ด้านล่างเราก็แก้ไขได้เหมือนกันนะคะ
บัน
ค่ะ เมื่อเราปรับขนาดเป็นที่พอใจแล้วเราก็มาคลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็เซฟเป็น PNG เพราะว่าจะได้ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็รูปชัดนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำแคปชั่นนะคะ โดยใช้ canva.com ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับห้องสื่อครูแอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ